สวัสดีครับ ก็ได้ สมใจแล้วนะครับ จัดมาหนึ่งเครื่อง ยี่ห้อ Talkpod นะครับ รุ่น เอ็น ห้าแปด เวอร์ชั่นสี่นะครับ อันนี้ดูกล่องก็นี่นะครับ ตามท้องเรื่องนะครับ จัดมาแล้ววันนี้ ไม่แพงครับ ไม่แพง Talkpod รุ่นเวอร์ชั่นสี่ เอ็น ห้าแปด นะครับ เดี๋ยวเราดูเรามาดู ข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ เปิดมา ตอนนี้ผมประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะ ลองดูนะครับ อันนี้ผมประกอบแล้วเรียบร้อย นี่ผมก็ประกอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหมาะเหมาะมือกำลังดีเลยนะครับดูนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งช่องงานไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ <coughs> ด้านใน ก็ประมาณนี้ครับ รุ่นนี้จะใช้ซิมนะครับ ได้ทุกค่ายนะครับ ผมใช้ค่าย ดี แท็ก ใช้เน็ตเดือนละสองร้อยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ จัดมาแล้วเรียบร้อยวันนี้กว่าจะอ้อนภรรยาได้ <laughs> เดี๋ยวเราเราจะมาดูกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ด้านใน <coughs> ด้านในของเราในกล่องก็ จะมีนี่นะครับ เสาครับ เสาเสา เออก่อน เสานะครับ ตอนนี้เสานะครับ เสา แล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ เออ หมุนนะครับ เหมาะรุ่นนี้กำลังเหมาะมือพอดีเลย เดี๋ยวหมุนเสาเข้าก่อน <coughs> นี่นะครับ เราก็มาดูอุปกรณ์ ตัวนี้จะเป็นสาย สายคล้องมือนะครับ สายคล้องมือ อันนี้สายคล้องมือ อันนี้จะเป็น กิฟล็อกซิม กันน้ำนะครับ ตัวเนี้ย กิฟล็อกซิม กันน้ำ อุปกรณ์อีกหนึ่งอัน อันนี้จะเป็นแท่นชาร์จ แท่นชาร์จนะครับ <coughs> แท่นชาร์จ อันนี้จะเป็น หัวชาร์จนะครับ ใช้ ใช้กับ ยู เอส บี อะไรอะไรก็ได้สายโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ แกะดูนะครับ <coughs> นี่นะครับ <coughs> สายชาร์จ <coughs> สายชาร์จโทรศัพท์ มีอะไรอีกบ้างเนาะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มี เอ่ออุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับไมค์ <coughs> อันนี้จะเป็นไมค์นอกนะครับ เป็น ไมค์นอกเป็นสาย ที ซี เอ็ม ขีดสองเจ็ดสี่ เอ นะครับ รุ่นไมค์นอกตัวนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง แกะยังไงเอ่ย แกะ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  แกะดูนะครับ มีใครถ่ายให้ถ่ายคนเดียว <coughs> เราก็มาดูนะครับไมค์ไมค์นอกนะครับ เสียงดังฟังชัด โอ้ยแกะยากจัง แกะจนขาดเลยนี่นะครับไมค์ <coughs> เป็นไมค์นอก สวยงามนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เราก็จะเสียบข้างๆนะครับ เสียบข้างๆ รุ่นนี้ไม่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 ต้องตั้งค่าอะไรเยอะนะครับ เราก็ เสียบไมค์นอกได้เลยนะครับ ไมค์นอก ตอนนี้เราก็เสียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิทยุตัวนี้ Talkpod เราจะใช้ ระบบกับ Zero นะครับ อ่าเรามาเปิดเครื่องดูนะครับ ว่าทำงานยังไง อันนี้ผมตั้งมาให้ที่ร้านเขาตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ระบบแอป Zero นะครับ <coughs> อันนี้ สี่จี นะครับ เวอร์ชันเก้า รอแป๊บหนึ่งนะครับ อยากได้มานานแล้วครับ กว่าจะเก็บตังค์กว่าจะขอภรรยาได้ก็โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะภรรยาผมจะเข้มงวดเรื่องค่าใช้จ่าย รอแป๊บหนึ่งครับกำลังโหลดอยู่ <coughs> อันนี้เรา เราไม่ต้องทำอะไรมากเป็นลักษณะเป็นสกรีนเหมือนโทรศัพท์แล้วครับ เราก็เขาโหลดมาให้แล้วเราก็เข้าไปแอป Zello แอป Zello นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดเปิดเน็ตไว้ตลอดเน็ตเดือนละสองร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังโหลดอยู่แป๊บนึงนะครับ นี่ผมตั้งไว้ได้เรียบร้อย อืม นี่นะครับ ตามท้องเรื่อง อ๋อตัวเองส่งอะไรมาโอ้เรามาดูกันนะครับเราผมเพิ่งทางร้านตั้งให้
ศูนย์ห้าศูนย์ วิทยุพระนคร ศูนย์หนึ่งศูนย์ วิทยุร่มไทร ศูนย์สองศูนย์ วิทยุบรรเทาภัยป้องพระจุล ศูนย์สาม กู้ชีพบูรณะ ศูนย์สี่ศูนย์ วิทยุกรุงเทพ ศูนย์สี่ศูนย์ วิทยุกรุงเทพ